โลกุตตรผลมีได้จากการตั้งจิตไว้ถูก ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนเดือยเม็ดข้าวสาลี หรือเดือยเม็ดข้าวยาวะ ที่มันตั้งอยู่ในลักษณะผิดปกติ ถูกย่ำด้วยมือหรือเท้าแล้ว จักตำมือหรือเท้าที่ย่ำลงไป หรือจักทำโลหิตให้ห่อขึ้นมาได้ นี้ไม่เป็นฐานะที่มีได้ เพราะเหตุไรเล่า เพราะเหตุว่าเดือยแห่งเม็ดข้าวสาลีนั้นตั้งอยู่ผิดลักษณะ ภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น ภิกษุมีจิตตั้งไว้ผิด จักทำลายอวิชชา จักทำวิชชาให้เกิดขึ้น หรือจักกระทำนิพพานให้แจ้งได้นั้น ไม่เป็นฐานะที่มีได้ เพราะเหตุไรเล่า เพราะความที่จิตตั้งไว้ผิดแล ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนเดือยเมล็ดข้าวสาลี หรือเดือยเม็ดข้าวยาวะ ที่มันตั้งอยู่ถูกลักษณะ ถูกย่ำด้วยมือหรือด้วยเท้าแล้ว จักตำมือหรือเท้าที่ย่ำลงไป หรือจักทำโลหิตให้ห่อขึ้นมาได้ นี้เป็นฐานะที่มีได้ เพราะเหตุไรเล่า เพราะเหตุว่าเดือยแห่งเม็ดข้าวสาลีนั้นตั้งอยู่ถูกลักษณะ ภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น ภิกษุมีจิตตั้งไว้ถูก จักทำลายอวิชชา จักทำวิชชาให้เกิดขึ้น หรือจักกระทำนิพพานให้แจ้งได้นั้น เป็นฐานะที่มีได้ เพราะเหตุไรเล่า เพราะความที่จิตตั้งไว้ถูกแล